ไม่นั่นมัน momo อ๋อ หนีสิเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรอะ แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มาเร็วแพตตี้
โอ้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 
เห็นไหมแพนด้าเขายัง active กว่าเธออีกไป
โอ้ อะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยเวลาเนี้ยแหละเวลาตี 3เป็นเวลาเหมาะที่เราจะมาเปิดร้านขายหัวใจวันวาเลนไทน์
โอ้ยกุ๊กกุ๊กแล้วใครจะมาซื้อตอนตี 3
เฮ้ยเธอเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไปโรงเรียนเร็วกันจะตายนะเนี่ยเดี๋ยวตี 3ตี 4เดี๋ยวก็แว้นมอเตอร์ไซค์กันไปแล้วเนี่ยไม่รู้อะไร
กุ๊กกุ๊กมันง่วงไม่ไหวแล้ว
เธอเข้าใจสุภาษิตนี่ไหมเปิดก่อนได้เปรียบจ้ะ
เปิดตี 3ใครก็ไม่ซื้อกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยซื้อนี่ดูหัวใจของฉันแบบใหม่
อุ้ยอะไรอะกุ๊กกุ๊ก
หัวใจไงที่ฉันจะขายหัวใจ5 บาท
อุ้ยอร่อยอะ
อร่อยไหม นี่เลิศมากเลยนี่
เดี๋ยว
อุ้ยแพนด้าเขายังอยากกินเลยเธอเห็นไหมเนี่ยของเลิศแบบนี้นะใครก็อยากกิน
ร้อนใหม่ร้อนใหม่ แบ่งแพนด้าบ้างสิกุ๊กกุ๊ก
ไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ของหมากินจ้าเธอรู้ไหม
กินเรียบร้อยแล้วกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยจะมาขโมยของกันอย่างนี้ไม่ได้นะแพนด้าเฮ้ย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 
ไม่ เอาไปออกมาก่อน
โอ
โอ้
ย
้
ไม่ได้เลย
เผลอไม่ได้เลยอะโอ้ยกุ๊กกุ๊กแล้วเวลาเนี้ยจะมีลูกค้าหรอ
มีสิเธอช่วยฉันเรียกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พูดว่า หัวใจวาเลนไทน์5 บาทจ้าอย่างนี้ พูดพร้อมกันนะ
โอเค 1 2 3
1 2 3
หัวใจวาเลนไทน์5 บาทจ้า
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยค่ะหัวใจ5 บาทเลยค่ะ อุ้ยมาแล้วอุ้ยนี่น้ำวันนี่อุ้ยมาเลยคนแรกเลยค่ะ5
มาแล้ว
บาท
มาเร็วสิคะ
เอา
ไปไหนอะ
ไปไหน เฮ้ย อะไรอะเดินแบบเนี่ย เดินไปเลยอะ
หรือว่าเขาไม่สนใจหรือเปล่าเขาอาจจะไม่มีแฟนหรือคนที่ชอบหรือเปล่ากูตอนเนี้ย
เฮ้ยคนต่อไปมาแล้ว
โอ้
โอ้
ย
ยน้องพลอยมาเลยค่ะ
โอ้ยมาเลยค่ะมา
โอ้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้าโอ้ยเข้ามาเลยค่ะหัวใจ 5 บา
มาแล้วมาแล้ว 5 บาทเองนะคะ
ท ผ่านไปแล้วแล้วผ่านไปเลยอะกู
วันนี้ไม่ได้ขายแล้วเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอาการแบบนี้เดินหลับตา
อ๋อ
เขาเรียกว่าละเมอ
โอ้ ก็มันยังตี 3อยู่ไงกูกู
โอ้ยเมื่อกี้นะตอนเดินมานะฉันน่าจะเอาเนี่ยยัดปากไปเลยจะได้ตื่นเหมือนเธอ
โอ้น้องเมื่อกี้น่าจะแบบยัดทั้งสองคนเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันว่าเราต้องเรียกลูกค้าใหม่ว่าขายหัวใจ5 บาทค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยใครมาเฮ้ย
หรือว่าลูกค้ากุ๊กกุ๊ก
ตั้งหน้าตั้งตาเดี๋ยวอันนี้อันทิ่มปากไปเลยนะเออ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่นั่นมันโมโม่อ๋อ
หนีสิกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวมันทำอะไรอ่ะ
หัวใจ